กราบสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับผมก็มาอยู่กับ Money PS นะครับวันนี้เราก็มาในของ True Money Wallet นะครับผม True Money Wallet มีกิจกรรมมาให้เราเล่นนะครับ มูลค่า 1,000 บาทจำนวน 100 รางวัลนะครับผมนะก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้กิจกรรมนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยนะครับกิจกรรมนี้ก็เหลือเวลาสักประมาณอีก2วันแล้วนะครับที่เราจะไม่ได้เล่นแล้วนะครับก็ถ้าใครมาดูคลิปนี้นะครับก็รีบมาทำกิจกรรมในของ นี้กันเลยนะครับแล้วก็มารับ แล้วก็มาลุ้นครับไม่ใช่มารับมาลุ้นเงินรางวัล 1,000 บาทจำนวน 100 รางวัลนะครับผมนะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับไปในของโปรโมชั่นกันเลยนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่มีแอปTrue Money Wallet ก็สามารถไปโหลดได้จากใน Play Store ส่วนวิธีในการสมัครหรือว่าวิธีในการดาวน์โหลดก็สามารถไปดูจากใน YouTube ได้เขามีสอนไว้อยู่แล้วนะครับผมนะโอเค ก็ให้เรากดเลื่อนมาข้างล่างเลยนะ นี่ครับผมฮะมันก็จะมีอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคุณอยู่ทีมไหนนะครับผมฮะนี่ครับผมก็จะมีตรงนี้ก็คือ ลุ้นรับ 1,000 บาทนะฮะก็เรากดไปนะครับผม นี่ครับผมอะ เรากดมาปุ๊บมันก็จะมีทีมให้เราโหวตนะครับผมนะก็คือ ทีมอ้วงจังแล้วก็ทีมผองจูงนะครับก็ให้เราโหวตนะว่าเราจะโหวตทีมไหนนะครับผม เหลือเวลาอยู่สักประมาณ2วันนะครับผมคือถ้าใครมาดูหลังหรือว่าดูย้อนหลัง2วันนี้ก็กิจกรรมนี้หมดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ โอเคนะครับผม ก็ส่วน เงื่อนไขอะไรต่างๆก็น่าจะ มีแค่เราโหวตเท่านั้นนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูของข้อกำหนดเงื่อนไขกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ข้อกำหนดเงื่อนไขนะครับเขาบอกว่าคุณอยู่ที่ไหนนะครับผม Where from home นะครับนะ อ้วนหรือว่าทีมผอมนะครับก็คือให้เราโหวตนะคือ โหวตแล้วลุ้นรับ 1,000 บาทนะครับจำนวน100รางวัลนะครับก็ เยอะนะครับผมนะเยอะนะครับก็มาลุ้นนะฮะสำหรับใครที่โชคดีก็รับไปนะครับ ก็ระยะเวลากิจกรรมก็คือตั้งแต่ของวันที่13เนาะถึงวันที่19พฤษภาคมนะครับก็คือวันที่13พฤษภาคมปี2564แล้วก็ถึงวันที่19พฤษภาคมถึง2564นะครับผมนะก็เหลือสักประมาณอีก2วันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ในการโหวตก็คือเราจำเป็นต้องโอน1สตางค์นะครับผมมาโอน1สตางค์นะครับผมมาตรงนี้เขาเขียนว่า1สตางค์เท่านั้นนะถ้าเราโอนปุ๊บเราก็จะได้รับเงินกลับคืนมาด้วยนะครับเขาจะคืนเงินมาให้เรานะให้เราโอนแล้วก็เดี๋ยวเขาคืนเงินมาให้เรานะครับโอเคผมจะโหวตในของ ทีมผองจุงนะครับแล้วแต่ทุกคนจะอยู่ทีมไหนนะผมขออยู่ทีมนี้แล้วกัน <laughs> โอเคนะครับ ก็จะกดไปนะครับผมอะ แล้วก็โอนเงินลุ้นรางวัลนะครับผมก็กดเข้าไป นี่ครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้มาลุ้นนะครับ ก็มาลุ้นนะครับผมนะมาลุ้นเผื่อๆถ้าอาจจะเป็นผู้โชคดีที่ได้รับ 1,000 บาทไปนะครับผมโอเค แล้วก็ให้เรากด โอนเงินเลยนะครับผมให้เรากดโอนไป นี่ครับผมนี่ครับแล้วก็ยืนยันการโอนนะครับผมยืนยันการโอนเงินนะครับ กดเข้าไปนะครับผม โอเคนะครับ นี่ครับผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมแล้วก็กดไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็ให้เรากดเข้าไป กดเข้าไปปุ๊บนะครับผมนี่ขอบคุณที่ร่วมสนุกครับคุณได้โหวตลุ้นรับ 1,000 บาทเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เขาบอกว่ารอประกาศผลรางวัลวันที่ 20 พฤษภาคม ปี 2564 นะ ก็เวลาประมาณ 16 ในเวลา 18 นาฬิกาครับผ่าน Facebook True Money Wallet นะครับผมนะ ก็ตามนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็กดปิดเข้าไปได้เลยนะครับผม นี่ครับ แค่นี้เราก็ทำการโหวตไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเขา จัดแจ้งมาในของ Facebook นะครับผมนะ ในเพจFacebook ในของ True Money Wallet นะครับผม นี่นะครับผมในเพจของ True Money Wallet ก็ตรงนี้เลยนะครับ ถ้าใครได้รางวัลแล้วเขาจะแจ้งมาทางนี้นะครับ ก็คือนี่เพจของ True Money Wallet นะเขาจะเขียนว่า True Money Wallet นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ก็จะมีนี่กิจกรรมที่เขาเพิ่งแชร์มานะครับ ก็คือกิจกรรมนี้นะครับผมนะ นี่ครับผมนี่ครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ก็สามารถมาติดตามข่าวสารในของเพจ True Money นี้ได้นะครับ คือสำหรับใครที่ลุ้นครับรับรางวัล 1,000 บาท ก็สามารถมาติดตามจากเพจนี้ได้นะครับผมนะ โอเคนะครับผมวันนี้ก็ประมาณแค่นี้นะครับผมนะโอเคนะครับ ถ้ามันมีประโยชน์หรือยังไงก็อย่าลืมทำการกดไลค์กดติดตามรอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ลืมไปนะครับผมอะนี่ เงิน1สตางค์ใช่ไหมที่เมื่อกี้เราได้โอนไปเขาโอนคืนมาละนี่ไงครับผมอะเขาโอนคืนมาละนี่พอโอนไป1สตางค์เขา โอนคืนมา1สตางค์นะครับผมก็ไม่เสียเงินนะครับ ไม่เสียเงินครับไม่เสียเงินเลยนะครับโอเคนะครับบ๊ายบาย